ดูแล้วขนลุก นิว นภัสสรมีอาการแปลกๆขณะสักการะสถูปดอยช้างมูบเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ควงแขนไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยครั้งระหว่างนิว นภัสสรกับเป๊กเปรมมนัสอย่างล่าสุดทั้งคู่ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่จังหวัดเชียงรายและได้ขึ้นไปที่พระธาตุดอยช้างมูบเพื่อสักการะสถูปดอยช้างมูบแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขณะที่สาวนิวกำลังไหว้สักการะจู่ๆก็เกิดอาการร้องไห้โดยเผยว่าหากบังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้อยากให้ดูให้จบนิวได้โอกาสมาสักการะโดยไม่ได้มีแพลนแต่คิดว่าเป็นภารกิจที่มีบางอย่างให้ได้แวะมาจึงมีความรู้สึกอยากตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไว้วันที่พลังบางอย่างปะทะมาจนมันล้นจนเกิดเหตุการณ์ประหลาดๆนี่เป็นครั้งที่2ในรอบไม่ถึง1เดือนใครได้ไปผาฮีผาหมีถ้ำขุนน้ำนางนอนอยากให้ได้ขึ้นมาสักการะนะคะสาธุสาธุค่ะเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพระธาตุดอยช้างมูบเชียงรายขุนน้ำนางนอนบอกเลยว่าหลายคนที่ดูแล้วขนลุกและก็ต่างสาธุเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ